ก่อนอาจารย์มาก็หนึ่งแล้วนะท่านหนึ่ง
จองไปถอยหน่อยก็จะถอยง่ายนะพี่จอง
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรเขาถอยไม่ยาก ไม่ยากหรอกครับ
อาจารย์มา
เห็นไหมเขาจะยากจองถ้าเราถอยนิดเขาจะง่าย
ไม่เดี๋ยวเราไปแล้วอาจารย์เราไปแล้ว
วันเราก็เป็นอย่างเขา
คุยกับน้อง ถ้าทำ ก็ได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ปีหน้ามันก็จบ2 ปีหน้ามันก็จบ
ใช่ผม เดี๋ยว
นะ
หา เข้าใหม่นะ
โรงพยาบาลสนามครับ เรามาช่วยนะครับมาใครมาเอาพระกันโควิดอาจารย์ครับเชิญครับมารับข้างนอกเลยครับ ปลอดภัยนะครับ มาเปิดอาจารย์เปิดเลย
ได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหนี่อ่ะ
อยากได้
หยิบเลยหยิบเลยลูกไป
ทองป้องกันโควิด
หยิบไปลูกไปหยิบเลยครับอาจารย์มาแจกฟรีนะครับ
แจกฟรี
เลี่ยมแล้วพกติดตัวเลยนะครับ
เลี่ยมพกติดตัวผู้ชายสมเด็จไหมเลือกเลย
เปิดไว้น้อง
อ้าวถ้าอยากรู้ว่าพระดียังไงเดี๋ยวจะถ่ายพุทธคุณใส่แขนให้รู้พลังงานวิ่งเข้าแขนเป็นยังไงขนลุกหรืออะไรถ้าไม่ให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายอาจารย์ไม่ซีเรียสแต่ตั้งใจมาแจกช่วย
ตอนนี้ตั้งใจแจกครับ
ใช่จะได้ไม่ติดเชื้อง่ายพระเนี่ยถ้าคุ้มครองไว้จะรัศมี12 ศอกรอบตัว ลูกศิษย์อาจารย์ไม่มีใครเป็นสักคนที่รับน้ำมนต์ไปรับอะไร
ขอไว้เผื่อเพื่อนสอง
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยลูกเชิญเลยลูก
น้ำมนต์เนี่ยเอาขวดน้ำมนต์ไปวางไว้เยอะๆจะได้ปลอดภัย
พยายามวาง แล้วเวลาคนไข้เข้ามามันจะเบาเชื้อมันจะอ่อนตัวอ่อนแรงลงฤทธิ์มันจะอ่อนแล้วก็จะหายไวพวกเราก็ไม่ต้องหนักเหนื่อยไง นะเจ้าหน้าที่สงสาร
โอเคครับโอเคนะ
รับพุทธคุณไหม
ใครอยากสัมผัสพุทธคุณไหม
มีใครอยากขาย
อยากรู้ไหมพระมีพุทธคุณอยากรู้ไหม
อันนี้เขารู้แล้ว
อันนี้รู้แล้วใครยังไม่รู้อ่ะมาเอามาพระอาจารย์ครับคนนี้ไม่รู้ ให้เขารู้สัมผัสพุทธคุณนะโหน้ำมนต์อย่างนี้แรงปี๊ดเลยอาจารย์
ดีเดี๋ยวผมเอาแขนมาแตะคุณนะตรงนี้ แล้วคุณก็จิตมาที่แขนผมที่กลางฝ่ามือผมเพื่อรับสัมผัสพุทธคุณบางคนก็จะพูดว่าบางคนก็จะ ขนลุก
เชิญเลยครับเข้าแถวหยิบได้เลยน้องหยิบได้เลยน้องหยิบได้เลยน้อง
พร้อมแล้วถ้าไม่นิ่งหลับตานะพร้อมแล้วไป
เลือกเลยครับอาจารย์ให้เลือกเลย ติดไว้หนึ่งติดตัวไว้หนึ่ง เนี่ยติดตัวไว้หนึ่ง
น้องติมอ่ะ อันนี้พระปิดตาไหมคะ
มีใช่
ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
รับได้แล้วนี่
รู้สึกไงบ้างฮะรู้สึกไงครับ
ไม่พยักหน้า
รู้สึกไงครับรู้สึกไง
อาจารย์รู้รับตั้งนานแล้ว
รู้สึกไงครับ
เสพไงเสพพุทธคุณ
รู้สึกไง
ซามือครับ
ซามือนะครับโอเคครับห้อยนะ
ปลอดภัยเนี่ยของดีเอามาแจก
16 ศอก50 ตารางเมตรไม่เข้ามายุ่งรอบตัวเลยปลอดภัยแล้วมาช่วยกันมาช่วยกันมาลูกหยิบฟรีลูกอาจารย์แจกมา
หลวงพ่อแก้วเกลือวันจ้ะหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อเด็จโตรู้สึกจะมีอยู่
เห็นไหมครับ อาจารย์หนุ่มมาช่วยนะครับ แจกให้ทุกคนฟรีๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยมีความเสี่ยงสูงจะต้องเจอกับเชื้อเพราะนั้นเราต้องกันเจ้าหน้าที่ก่อน
สมเด็จไหม
ถ้าเจ้าหน้าที่รอดท่านก็รอด
เล็ก
หนูเป็นผู้หญิง
อ้าวเหรอโทษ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 นั้นเรื่องเลยตามสบาย
ตามสบายอยากได้รายได้หยิบได้เลยครับแจกฟรีนะครับอยากได้สัมผัสพุทธคุณก็บอกอาจารย์นะครับ
เอาไปในแผนกเยอะๆเชื้อมันได้หนี พวกเธอได้ทำงานเบาๆ
แล้วมันจะหนีไปไหนอาจารย์
มัน
ไปที่อื่นนะ
มันหนี อ้าวพร้อมแล้วไป พระรับได้ปุ๊บพยักหน้าเลยนะอย่าปล่อยให้ดันนาน
เดี๋ยวอาจารย์พลังหมด
เหมือนปวดก็เจอเชื้อกันหมด
รู้สึกไหม รู้สึกอะไรไหม
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึก
รู้สึกไง
ตุ๊บตุ๊บวูบวูบ
โอ้เป็นไงนั่นแหละครับ
ยาวขึ้นหิ้งนะใส่ จะรู้สึกร้อนร้อนวูบวูบหรือขนลุกหรือมีพลังงานวิ่งใส่แขนแล้วแต่แต่ละคนไม่เท่ากันบุญญาไม่เท่ากันพร้อมแล้วไปครับ ถ้าไม่นิ่งหลับตา
เนี่ยมาแล้วค่ะ ฮะ
หัวหน้าเป็นคนดีเนี่ยเข้าง่ายเลย รู้เลยเนี่ย
หัวหน้ารู้สึกไงครับ รู้สึกไงหัวหน้ารู้สึกไงฮะ
ดีมากท่านเป็นคนดี
บอกไม่ถูก <laughs> แต่ว่ามันผิดปกติ
ผิดปกติฮะมันวูบวูบ
ไหมใจสั่น
เนี่ยหัวหน้าเป็นคนดีฮะคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะสัมผัสได้เอง
ไม่ต้องทำยังไงก็ให้เช่นวูบวาบหรือแขนขนลุก ใจเต้นหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่บางคนไม่เท่ากัน
วันนี้คิตตี้จะรับพุทธคุณนะครับ
พร้อมแล้วไป
เจอพลัง โดเรมอน
รับได้ไหม รู้สึกไหม
รู้สึกยังไง ฮ้อน ฮ้อนเขารู้สึกฮ้อน
ฮ้อน
เขาฮ้อนโอเคถูกแล้วครับร้อนถูกต้องครับ
แจกนะครับ คุณระดับ A
ที่เราแจกทีมงานนะครับ รู้สึกไงครับประหยัดหน้า
เข้าแล้ว
ตากระพริบกระพริบ
เข้าแล้วตรงไหนลูกรู้สึกไหม รู้สึกไหม
รู้สึกยังไงฮะ
ไม่เป็นไร
รู้สึกไงอาการเป็นไงครับ ร้อนร้อนครับ
เรื่องมากเลยเนี่ยพุทธคุณเนี่ย เอาแล้วไป
มาแล้ว รู้สึกไงครับ ร้อนวูบๆนะครับของแท้ครับ
รับ